โอ้ พี่จ้าพี่เอ๋ยลืมง่ายจังเลยเปลี่ยนคู่ชายโอ้ใจน้อ ใจ ลืมสัญญาที่เคยว่าไว้ กอดหมอนนอนเดียวได้ คิดถึงแทบตายน้ำตาไหลริน เห็น หมูนกกาทลาลมลอง จับคู่จูจีประคองเหมือนพี่กับน้องเคยร่วมอยู่กิน ตะวันลับฟ้า พี่จ้าน้องเฝ้าทวิน จะคอยจนชั่วชีวินตราบชั่วฟ้าดิน น้องลืมไม่ ลง
ถามคนที่ยิ้มแก้มแบบปริเลยนะฮะครูแคทครับ
ฟังไปก็อมยิ้มไป เพราะว่าหลายๆจุดที่ให้ไปทำการบ้าน มีข้อบกพร่องตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยน้องก็จะจะทราบดี คือเขาทำได้ดีขึ้น เพลงเพลงนี้บอกได้เลยว่า เป็นเพลงที่ตัวเองชอบด้วยนะ และที่สอนไปนี่สื่อสารไปนี่นะ งัดไส้งัดพุงสอนแบบเต็มที่และเต็มใจเต็มพลังมากๆ เป็นเพลงที่โหดหินอีกหนึ่งบทเพลง เป็นเพลงที่สวยงามและอ่อนช้อยอีกหนึ่งบทเพลง รู้สึกอินไปกับกับเขาทั้งสองคน ประทับใจค่ะ
อื้อหือแหม
ขอบคุณค่ะ
สอนแบบหมดไส้หมดพุงเลยทีเดียว มาที่คุณเอิญครับ
เสียงของน้องทั้งสองคนนี่แบบ สูสีกันขี่กันมาเลยอะค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย กลมกลืนกันกันไปได้ดีเลยอะค่ะ
มาฟังฝั่ง commentator กันบ้างดีกว่าเฟกกี้ครับ
เหมือนทั้งคู่นะคะ ลินกับใบเฟิร์นได้รับอาวุธคือมีดสั้นคนละเล่ม เปิดศึกมาค่อยๆเดินเอามีดกรีดม่านมา แล้วก็จ้องตากัน เป๊กชอบในความเต็มที่ของทั้งคู่ที่ผัดกันจ้วงแทง แต่ทั้งคู่ก็แข็งแกร่ง คือยิ่งแทงยิ่งสู้ เอาสิ เอาสิ จนสุดท้าย ก็จบลงได้ด้วยดีทั้งคู่เป็นคู่ที่เรียกว่า เสียดายนะ ถ้าจะต้องเสียใครไปคนใดคนหนึ่ง พี่ว่าวันนี้ มันมีความเป็นเพื่อนด้วย แต่ก็ไม่มีการอ่อนข้อให้แก่กัน นี่แหละค่ะ การแข่งขันมันถึงจะเข้มข้น ซึ่งวันนี้พี่มั่นใจเหลือเกินว่า turn pro แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ